สวัสดีครับอาเหลียงพาทัวร์นะครับ ATIV Hybrid Premium ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 719,000 บาทครับ รับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอนครับ เราจะเห็นว่าไฟหน้าของ ATIV Hybrid นะครับ จะใช้ไฟหน้าดวงเดิมนะครับ เป็นโคมรวมแสงนะครับ มี Light Guiding นะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นไฟหน้าที่ดีอยู่แล้วนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แล้วก็สวยถูกใจคนไทยส่วนใหญ่ด้วยนะ ยืนยันด้วยยอดขายแล้วกัน ATIV Hybrid ตอนนี้เป็นรถเก๋งนะครับที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ ย้ำเลยนะฮะจำนวนปริมาณการจำหน่ายเยอะที่สุด คันนี้นะครับผมเข้าไปดูรถแล้วนะ ผมเดาเอาว่าเขาน่าจะผลิตมาจากเครื่องพรีเมียมนะ ไม่ใช่ luxury นะฮะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่า กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหม ถ้าเป็นตัว luxury เนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ภายในเบาะหนังเนี่ยจะเป็นแบบ diamond cut เจ๋งๆหนาๆแท้ๆเลยอะแต่คันนี้ภายในเบาะหนังมันจะเป็นหนังเหมือนหนังสังเคราะห์เดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วกันครับด้านหน้ามาดูดีกว่าด้านหน้าเปลี่ยนอะไรบ้าง บริเวณกระจังหน้าเห็นไหมกระจังหน้าเนี่ยใช้ลายเดิมแหละเป็นลายซี่ๆแนวนอนเหมือนเดิมแต่สีมันจะไม่ใช่สีดำแล้วนะ สีมันจะเป็นสีดำออกเงาๆเห็นไหมอ่ะซูมให้ดูเลย สีเหมือนตัว Camry เกรดท็อปอ่ะนะครับมีความเป็น luxury premium ดูมีราคามากขึ้นดูแพงมากขึ้นดูหรูมากขึ้นเห็นไหมกระจังหน้าเขาเปลี่ยนสีใหม่แต่ลายเดิม แล้วก็ตัว Vortex Generator ช่องอากาศด้านหน้าเนี่ย เปลี่ยนสีเป็นสีเทาดำเงาๆเหมือนกันนะฮะไม่ใช่สีดำ เหมือนรุ่นเครื่องเบนซินแล้วนะ มีคิ้ว กระจังหน้าด้านบนด้วยเห็นไหมนี่ คิ้วกระจังหน้าด้านบนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีเทาดำออกเงาๆเห็นไหมครับ เรียกว่าทำสีมาแล้วกันนะสวยๆเลย บางคนเขาเข้ามาแซวผมไปดูในเพจมาเขามาแซวว่าห้องเครื่อง ATIV Hybrid เป็นงาน Abstract ผมจะบอกว่ามันขาดไปแค่ชิ้นเดียวเองนะ ก็คือฝาครอบเครื่อง ถ้ามีฝาครอบเครื่องเหมือน Yaris Cross อ่ะนะครับมันก็จะเรียบร้อยสวยงามนะฮะเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาแหละ เครื่อง ATIV Hybrid ตัวใหม่ตัวนี้นะฮะเราใช้เครื่องเดียวกับ Yaris Cross นะ Yaris Cross เนี่ยเป็น SUV นะฮะและเป็นรถยนต์ไฮบริด ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะจะเทียบเป็น SUV ก็ได้ ก็เป็น SUV ที่ขายดีที่สุดในไทยนะครับจะเทียบเป็นรถยนต์ไฮบริดก็ได้ ก็เป็นรถยนต์ไฮบริดที่ขายดีที่สุดในไทยนะครับเราเอาเครื่อง Yaris Cross มาลงใน ATIV Hybrid นั่นหมายความว่าลูกค้าที่ซื้อ ATIV Hybrid นะครับไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องมานั่งกลัวว่าเครื่องใหม่หรือเปล่า ต้องมานั่งลุ้นไหมจะมีปัญหาอะไรไหม เพราะ Yaris Cross ตอนนี้ขายไปเยอะมากๆ แล้วรถไม่มีปัญหาเลยนะ เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ดีมากนะ แล้วไฮบริดของ Toyota นะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับที่ใช้พลังงานระหว่างไฟฟ้าและน้ำมันร่วมกันนะครับ เป็นเจ้าแรกของโลกนะเจ้าแรกของประเทศไทย ถ้าเอาระดับโลกเนี่ยมีไปแล้ว 20 กว่าปีนะ ถ้าเอาในเมืองไทยก็เกือบ20 ปีนะครับผมมองว่าถ้าจะซื้อรถยนต์ไฮบริดนะครับที่ใช้พลังงานไฟฟ้าและน้ำมันควบคู่กันเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นโตโยต้าเท่านั้นนะเพราะว่าประสบการณ์เขายาวนานกว่าเพื่อน แล้วเดี๋ยวนี้นะฮะบริษัทรถไฟฟ้านะต่างๆนะหันกลับมาผลิตรถไฮบริดจำหน่ายจ้า ในเมืองไทยมันยังไม่พร้อมหรอก EV ล้วนๆนะฮะมาซื้อไฮบริดดีกว่า ความประหยัดน้ำมันก็ใกล้เคียงกันกับรถ EV แล้วนะ ตอนนี้ ตัวนี้ เกรดนี้เลยนะพรีเมียมไฮบริด ATIV ตัวนี้นะครับ 719,000 กินน้ำมันอยู่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ตีไปแล้วกิโลเมตรละบาทกว่าๆเอง น่าใช้มาก ประหยัดน้ำมันมากนะครับ มาดูล้อกันดีกว่านี่ ล้อของ ATIV Premium นะครับ สังเกตดูว่ามันจะเป็น 5 รูนะ เห็นไหมมันจะเป็น 5 รู ไม่ใช่ 4 รูเนี่ยเหมือนเครื่องเบนซิน1,200นะ มี 5 รูเนี่ยมันก็ กระจายแรงเหวี่ยงได้ดีกว่านะครับ แล้วก็สังเกตลายล้อแม็กนะ เปลี่ยนลายใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้ลายเดียวกับเครื่องเบนซินนะครับ ถึงแม้จะเป็นขอบ 16 เหมือนเดิมก็ตาม แต่เปลี่ยนลายนะ เหตุผลก็น่าจะเป็นเรื่องของความประหยัดน้ำมันที่มันได้มากขึ้นด้วยนะฮะสังเกตดูว่า ช่องว่างระหว่างซี่ล้อแม็กเนี่ยมันจะเล็กลงเห็นไหม ช่องว่างมันจะน้อยลง พอช่องว่างน้อยลง อากาศลมก็เข้าไปรบกวนได้น้อยลง ตัวนี้มาพร้อมกับสเปคยางนะครับ 195 60 R16 นะครับ ไฮบริดพรีเมียมนะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะฮะ สังเกตดูตรงนี้มีกล้องหน้า จริงๆ กล้องรอบคันเนี่ยมีตั้งแต่เบนซิน1,200เกรดพรีเมียมแล้วนะ รุ่นรองท็อปอะราคา 669,000 บาทนะครับ ผมนึกบอกว่าตัวนี้น่าจะทำมาจากเกรดพรีเมียมเบนซินนั่นเอง กระจกมองข้างก็จะมีกล้องตัวนี้ เป็นกล้องมองด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าได้นะฮะ สามารถพับอัตโนมัติได้ตอนที่ล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้ด้วยนะครับ อันนี้คืออัตราการสิ้นเปลืองเห็นไหมนี่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ออกโดยหน่วยงานราชการ 2 หน่วยก็คือกระทรวงการคลังและกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เป็นเอกสารที่เชื่อถือได้นะ แล้วก็ตัวนี้เรียกว่า Eco Sticker ต้องส่งให้ถึงมือลูกค้าในวันรับรถด้วยนะครับ น้ำมันนะครับจากเดิมนะครับเครื่องเบนซิน ATIV เนี่ย จะเติมได้แต่แก๊สโซฮอล์95 ขึ้นไปนะฮะค่าออกเทน 95 แต่คันนี้นะครับเป็น ATIV Hybrid นะครับ สามารถเติมแก๊สโซฮอล์ค่าออกเทน 91 ได้แล้วนะ เพราะว่ามันใช้เครื่องเดียวกับ Yaris Cross นะฮะ Yaris Cross ก็เติมแก๊สโซฮอล์91 ได้ รถที่เติมแก๊สโซฮอล์91 ได้นะครับก็สามารถเติมแก๊สโซฮอล์95 ได้ด้วยนะครับแต่รถที่เติมแก๊สโซฮอล์95 ได้อย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถเติมแก๊สโซฮอล์91 ได้นะ มาดูที่ป้ายนี้เลยว่ามันเป็นเลข 91 หรือ 95 คันนี้เติมแก๊สโซฮอล์ E20 ได้ด้วยนะครับ E20 ก็ได้นะ น่าสนใจน่าสนใจ ไฟท้ายนะครับ ต้องบอกก่อนว่าไฟท้ายเนี่ยเหมือนเดิมนะ ใช้คำว่าเหมือนเดิมได้เลย เพราะว่ามันเป็น โคมไฟตัวเดิมมาแหละ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ sequential ก็คือไฟเลี้ยววิ่งนะครับ เหมือนตัวเดิมเลย ไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ที่เปลี่ยนคือตรงนี้ บริเวณ คิ้วเห็นไหมบริเวณคิ้วเนี่ย ตัวคิ้ว กรอบป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับ จากเดิมจะเป็นสีดำใช่ไหมครับ สีดำเงา ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเทาดำมองเห็นไหม ตอนนี้เป็นเทาดำ คนละสีนะเห็นไหม เป็นเทาดำแล้ว แล้วก็รวมไปถึงด้านล่างด้วยชุด diffuser นะครับ diffuser เนี่ยจากเดิมเป็นสีดำใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นสีเทาดำเงาๆนะครับ สีมันจะอ่อนลงอ่ะพูดง่ายๆมันจะไม่ใช่สีดำเนี่ยรวมไปถึงชุดตกแต่งด้านข้างด้วยนะครับ เป็นสีเทาดำอ่อนๆลงมาหน่อย ไม่ใช่สีดำนะครับ ก็ ดูให้มันแตกต่าง ก็ทางโตโยต้าคงตั้งใจทำให้มันเป็นจุดสังเกตและแตกต่างจากรุ่นเครื่องเบนซินนั่นเอง ตรงนี้เนี่ย ผมมองแล้วรู้เลยว่าคือแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ เพราะว่าตำแหน่งแบตเตอรี่ 12 โวลต์ในรถ Yaris Cross Hybrid ก็ตำแหน่งนี้เลยก็คือด้านท้ายรถฝั่งผู้โดยสารนะครับ ด้านท้ายรถฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ แต่มันดีกว่า มันทำมาได้ดีกว่า Yaris Cross เยอะเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะ Yaris Cross เปิดด้วยมือเปล่าไม่ได้ครับ ต้องใช้ไขควงปากแบนที่เป็นหัวยาง แต่ตัวนี้ นะฮะหลังจากผมบ่นเข้าไปในช่อง YouTube ของผมเองนะฮะอาเหลียงพาทัวร์บ่นไปหลายรอบมากว่าทำไมโตโยต้าไม่ทำให้มันเปิดง่ายๆ เวลาตรวจเช็คมันจะได้เช็คเองได้ด้วยตัวเอง เจ้าของรถเช็คเองได้ใช่ไหมตอนนี้เขาทำมาแล้วครับนี่เขาทำมาเป็นตัวที่สามารถเปิดด้วยมือเปล่าได้ ไม่ต้องใช้ไขควงเครื่องมือเนี่ยเราใช้มืองัดได้เลย เอามืองัดได้เลยเห็นไหม แล้วเปิดออกมาได้เลย นี่ ทำดีอ่ะต้องขอชมโตโยต้านะว่า รู้จัก พัฒนารู้จักปรับปรุงแก้ไขนะครับ แบตเตอรี่ข้างในเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์หน้าตาปกติเลยอ่ะ GS แบตเตอรี่นะครับ ปกติถ้าเป็นเครื่องเบนซินนะ มันจะรับประกันแค่ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ แต่ ใน ATIV Hybrid นะครับ ใน ATIV Hybrid จะรับประกัน 1 ปีหรือ 50,000 กิโล ก็คือ ระยะเวลามันเท่าเดิมแหละ นะฮะแต่ ระยะทางเพิ่มขึ้นจาก 1 ปี 20,000 กิโลเนี่ย เป็น 1 ปีหรือ 50,000 กิโลนะครับมากขึ้น การรับประกันแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ยเหมือน รถยนต์ Camry Hybrid เลย ถ้าดูจากหน้าตาภายนอกนะครับ มันก็คือแบตเตอรี่ชื้นนะ 12 โวลต์เนี่ย เพราะว่ามันมีช่องเปิดเช็คน้ำกลั่นด้วยเห็นไหม เนี่ยมันมีช่องเปิดเช็คน้ำกลั่น มีตาแมวให้ดูว่าแบตเตอรี่คุณภาพอยู่ระดับไหน มันถึงควรทำให้เปิด ใช้งานง่ายๆหน่อย เปิดมาตรวจสอบได้ไอ้ตัวแผงกั้นเนี่ยนะครับ อย่างนี้ทำดีแล้ว มาดูด้านท้ายรถกันนะฮะด้านล่างมีอะไรมาให้บ้าง ด้านล่างนะครับก็ไม่มียางอะไหล่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัวเบนซิน แต่ว่า จะมี ชุดปะยางฉุกเฉินมาให้นะฮะ มีเครื่องมือมาให้ 1 ชิ้นหรือเปล่าเท่าที่เห็นก็คือ 1 ชิ้นเป็นตะขอลากจูงนะครับ ไม่มีแม่แรงนะครับ ท้ายรถของ ATIV นะครับ มีสัญลักษณ์ HEV แล้วนะ เพราะมันเป็นไฮบริดครับ Toyota เลือกใช้สัญลักษณ์นี้ แทนความเป็นไฮบริดของรถยนต์นะครับ มาดูภายในกันดีกว่าครับ ภายในมีการเปลี่ยน วัสดุหุ้มเบาะใหม่นะครับ ทั้งสีและวัสดุเลยนะ ที่ผมบอกว่าคันนี้มันน่าจะทำมาจากเกรดพรีเมียมเครื่องเบนซิน 1,200 เพราะว่า วัสดุหุ้มเบาะเขาอ่ะ มันเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ซึ่งเกรดพรีเมียม เครื่อง 1.2 เบนซินเนี่ย เขาใช้หนังระดับประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เขาจะเป็นผ้านะครับ แต่คันนี้ให้เป็นหนังสังเคราะห์ทั้งตัวนะ ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีลายสีเทาอ่อนตรงกลางเห็นไหม ลายนี้เป็นลายแรกใน ATIV เลยนะครับ ATIV ไม่เคยใช้ลายนี้ มีครั้งแรกใน ATIV Hybrid Premium ราคา 719,000 เหตุผลที่ผมบอกว่ามันน่าจะทำมาจากเกรดพรีเมียมเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 เนี่ย เพราะว่า ถ้าทำจาก Luxury เนี่ย มันน่าเสียดายตัวเบาะมากเลยนะ เพราะว่าเกรด Luxury เบนซินเนี่ย ราคามัน 699,000 เขาได้ภายในเบาะแดง เป็นหนังแท้ diamond cut จ้า ซึ่งผมมองว่า เบาะ ตัวนั้นเนี่ยภายในสีแดงเนี่ยคุณภาพเขาจะดีกว่านี้ หนังมันจะหนากว่านี้ แล้วก็ลายมันจะสวยกว่านี้ แต่ด้วยความเป็นไฮบริดไงนะครับเขาชูคำว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาให้นะครับ พยายามลดการใช้หนังแท้นั่นเองนะ คันนี้เขาก็เลยใช้เป็นหนังสังเคราะห์มาให้ ลูกค้าที่มองว่าเพิ่ม 20,000 ได้เป็น ไฮบริดนะครับ ก็อย่าลืมมองด้วยว่าภายในสีแดง หนังแท้ diamond cut เนี่ยมันซื้อได้แค่เบนซิน luxury เท่านั้น ราคา 699,000 นะครับ ลองชั่งน้ำหนักดู ถ้าชอบเบาะหนัง diamond cut หนังแท้สวยๆ ภายในสีแดง ก็ซื้อได้แค่รุ่นเดียว 699,000 เบนซิน 1,200 นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสภายในตัวเบาะสีแดงที่เป็นหนังแท้ลาย diamond cut มาซื้อคันนี้เลยนะฮะเพิ่มเงิน 20,000 เป็น 719,000 ได้เครื่องไฮบริดเลยนะครับ แล้วเขาไม่ได้เพิ่มมาแค่เครื่องไฮบริดนะ ฟังก์ชันที่เพิ่มมาคือ Wireless Charger ครับ นี่แท่นชาร์จไร้สายเห็นไหม มีแท่นชาร์จไร้สาย Wireless Charger เพิ่มมาให้นะครับ แล้วมีการติดตั้ง ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light มาให้ด้วยเห็นไหมครับ เปลี่ยนได้ 64 เฉดสีนี่ดูนี่ ผมเปลี่ยนให้ดูเห็นไหม เปลี่ยนสีได้ นะครับ แล้วแต่ความชอบด้วยชอบสีอะไรนะครับ ที่ฐานเกียร์ก็มีนะ เห็นไหมครับ ไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light เหมือนเกรด Luxury เบนซิน1,200เลยนะครับ เพราะว่าไอ้เส้นเนี้ย ถ้าเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยต้องซื้อเกรด Luxury เท่านั้นนะ ถึงจะได้นะฮะ มันน่าจะติดตั้งเพิ่มไม่ยากหรอกเขาเลยติดเพิ่มมาให้ คันนี้ไม่ใช่ลำโพง Pioneer นะ นี่สังเกตดูเห็นไหม ไม่ใช่ Pioneer นะครับ เห็นไหมตรงนี้มันไม่มีคำว่า Pioneer ถ้าเป็นเบนซินตัว Luxury นะครับ ราคา 699,000 เนี่ยจะได้เป็น Pioneer หรือ ต้องซื้อเป็น Hybrid เกรด GR Sport ราคา 769,000 บาท ถึงจะได้เป็นลำโพง Pioneer นะครับ ผมก็เลยมองว่าเกรด GR Sport Hybrid 769,000 เนี่ย น่าจะทำมาจากเกรด Luxury นะครับ คันนี้มันเลยไม่มี Pioneer ไง เพราะผมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า ตัวรถคันนี้มันน่าจะทำมาจาก พรีเมียม เบนซิน1,200ราคา 669,000 นะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันมาจากเครื่องเบนซินตัวเดิมนั่นแหละ Cruise Control ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ Toyota Safety Sense หยุดรถอัตโนมัติ เว้นระยะ ให้ห่างจากคันหน้านะครับ ได้ 3 ระยะ 3 ระดับ รักษาความเร็วให้เท่ากับรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ รักษารถให้อยู่ในเลน มีหมดเลยนะครับ ในเกรดนี้เครื่องเสียงอันนี้พลาดไม่ได้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเราได้เครื่องเสียงของ Yaris Cross มานะครับ 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายไม่ต้องเสียบสายเหมือน ATIV เครื่องเบนซินแล้ว นะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงตัวนี้ดีมากทันสมัยมากนะครับ เราสามารถสั่งงานแผนที่นำทางนะครับ ขอแผนที่นำทางด้วยเสียงได้ โทรออกหาเพื่อนด้วยเสียงได้ ฟัง Spotify ฟัง JOOX แบบ random เป็นร้อยๆเพลงขณะเดินทางได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้แล้วเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยมันดีตรงที่ว่าใช้งานสะดวกนะครับ ข้อจำกัดน้อย คล่องตัวนะ เครื่องเสียงตัวนี้เนี่ยผมมีทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนะฮะ ใครอยากได้ทักไลน์มาก็ได้ หรือว่าใครอยากได้เนี่ยทักคอมเมนต์มาก็ได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ หรือว่าเปิดค้นหาในช่องอาเหลียงพาทัวร์ก็ได้นะฮะ ค้นหาคำว่าเครื่องเสียง Yaris Cross เหลียงพาทัวร์เจอเลยนะครับ อธิบายไว้ดีด้วย นะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปวันนี้เลยขอไม่อธิบายแล้วกันนะ และ ATIV นะครับ ตั้งแต่เกรด พรีเมียมเครื่องเบนซิน 1,200 ราคา 669,000 บาทขึ้นมาจนถึง ATIV Hybrid นะครับ จะได้ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮเลยนะ แจม เกียร์นะครับ เกียร์เปลี่ยนไปนะ เพราะว่า ในรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเกียร์จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะเพราะมันเป็น eCVT ทำงานระหว่างฟันเฟืองร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มี อักษรตัว B boy เพิ่มขึ้นมาเห็นไหม ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ในเครื่องเบนซินเนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้ หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ หน้าตาจะแตกต่างไป อันนี้มา P R N D dog แล้วมา B boy เลยนะครับ B boy ย่อจากเบรกครับ เอาไว้ลงเขาหรือเตรียมหยุดรถเท่านั้น ในรถยนต์ไฮบริดเนี่ยเกียร์ B boy เนี่ยช่วยชะลอรถยนต์ได้นะครับ และช่วยเพิ่มโอกาสการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ไฮบริดได้มากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าจะขึ้นเขาทำยังไง ขึ้นเขาใช้ D dog D dog แล้วเหยียบคันเร่งให้หนักๆ ลึกๆหน่อย กำลังไฟในแบตเตอรี่ไฮบริดจะเพิ่มมาเป็น 2 เท่า อัตราเร่งดีขึ้นนะครับกำลังไฟอัดมาที่มอเตอร์ไฟฟ้า รถจะแรงขึ้น ขึ้นเขาได้สะดวกมากขึ้น ใช้งานง่ายนะไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ จะขึ้นเขาจะเร่งแซง D dog เหยียบหนักแค่นั้นพอ การใช้งานรถไฮบริดนะครับ หรือเรื่องของแบตเตอรี่ไฮบริด เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปหน้านะครับ ผมจะขยายความเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานรถไฮบริดด้วย เกียร์ไฮบริดมันแตกต่างยังไง เครื่องยนต์ไฮบริดเป็นยังไง มาจากไหนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าให้นะครับ แล้วคิ้วขอบกระจกนะครับ จากเดิมเป็นสีโครเมียมนะ ตอนนี้เป็นรมดำมาให้แล้วนะ เพื่อให้มันรับกับกระจังหน้านะครับ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงท้ายนะ เห็นไหม สวยๆเลย ชมรถกันไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าสนใจกันไหมครับ ชอบกันไหมครับ จองเข้ามาให้เยอะนะครับ ติดต่อเหลียงผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้ ผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้โปรโมชั่นดีด้วยนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.59 นะ เปิดตัวเนี่ย ตอน ATIV เปิดตัวครั้งแรกตอนนั้นยังเป็น 2 ต้นๆอยู่เลยนะ วันนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เดือนแรกเนี่ยก็ 1.59 แล้ว ดาวน์เริ่มต้น 0% นะ เอาจริงๆดาวน์เริ่มต้น 0% ได้ด้วย ถ้าเป็นพนักงานบริษัทอายุงาน 1 ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของรถคันเก่านะครับ ผ่อนมาแล้ว 1 ปีขึ้นไปก็ดาวน์เริ่มต้น 0% ได้เลย ราคา 719,000 ราคานี้นะครับ เป็นราคาเปิดตัวนะ ช่วงเปิดตัวเท่านั้น ราคาภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าราคาภายในสิ้นปีนี้จริงนะฮะ จะไปจองสิ้นปีไม่ได้นะ ต้องจองกันยาตุลานะครับ เพื่อให้ได้รถภายในปีนี้ ได้ราคา 719,000 ราคาเปิดตัวแน่นอนนะครับ ผมยังมีอีกตัวนะ มีATIV Hybrid เกรด GR Sport ด้วยนะครับ 769,000 เดี๋ยวผมเห็นรถเมื่อไหร่เนี่ยจะมารีวิวคันจริงให้ดูกันนะฮะ ฝากกดติดตามเนี่ยไว้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ แล้วผมจะเอาของดีมาฝากคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ